มาตรฐานการผลิตผ้าใบแรงดึงสูง TensionMembrane Fabric Roof by แสงทอง กว่าจะเป็นผลงานหลังคาผ้าใบแรงดึงสูง ที่ช่วยเสริมความโดดเด่นสวยงามให้กับสถานที่ต่างๆ นอกจากผ่านกระบวนการดีไซน์ของสถาปนิก การคำนวณด้านโครงสร้างจากวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ และกระบวนการติดตั้ง การผลิตผ้าใบให้ได้มาตรฐานตามแบบผลิต ก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน แต่จะมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง เรามาชมกันค่ะ เมื่อสำรวจพื้นที่และออกแบบงานตรงตามความต้องการของลูกค้าแล้ว 1. ทำแบบตัดเย็บผ้าใบผ่านโปรแกรมคอมพิวเตอร์ โดยทีมงานฝ่ายออกแบบคุณภาพของแสงทอง 2. ตัดผ้าใบด้วยเครื่องตัดระบบดิจิตอลขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นระบบเครื่องตัดที่ทันสมัย มีความแม่นยำ และความยืดหยุ่นในการตัดตามแบบที่ต้องการได้เป็นอย่างดี 3. เชื่อมต่อผืนผ้าใบให้ได้ตามขนาดแบบงานที่ต้องการ ด้วยเครื่องเชื่อมผ้าใบด้วยความร้อนที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน 4. เย็บขอบมุมปลายผ้าใบด้วยเครื่องจักรเย็บขนาดใหญ่ แข็งแรง ทนทาน ผ่านฝีมือความเชี่ยวชาญของทีมงานช่างผ้าแสงทอง และใช้เส้นด้ายคุณภาพจากยุโรป ที่เหมาะสำหรับงานผ้าใบภายนอกโดยเฉพาะ มีอายุการใช้งานยาวนาน เทียบเท่าอายุของผ้าใบ 5. ตรวจสอบคุณภาพของการผลิตผ้าใบในแต่ละงาน ก่อนนำไปติดตั้งกับโครงสร้าง โดยเจ้าหน้าที่ควบคุมคุณภาพ ทั้งหมดนี้ก็คือขั้นตอนในการผลิตผ้าใบแรงดึงสูง TensionMembrane Fabric Roof มาตรฐานแบรนด์แสงทอง ที่ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามายาวนานมากกว่า 40 ปี ติดตั้งผลงานในหลากหลายสถานที่มากกว่า 10,000 ผลงาน อาทิ สถานศึกษา ห้างสรรพสินค้า โรงแรมรีสอร์ท ร้านอาหาร และอีกมากมาย หากชื่นชอบวิดีโอนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรากันด้วยนะคะ